มาดูกันดีกว่าสมาชิกแก๊งโตมันชุดสุดท้ายในเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์นั้นจะมีใครกันบ้างสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นนะครับการนำเสนอนะครับสำหรับสมาชิกแก๊งโตมันชุดสุดท้ายนะครับก็คือผู้บริหารหัวหน้าหน่วยหรือแม้กระทั่งนะครับสมาชิกนะครับว่ามีใครกันบ้างนะครับซึ่งมันจะแตกต่างจากเวอร์ชั่นแรกเลยนะซึ่งให้ผมอธิบายแล้วกันแต่ว่าจะเป็นการเตือนนะว่านี่จะมีการ spoil หน่อยนะก็คือตอนจบของโตเกียวรีเวนเจอร์ไมกี้กับทาเคมิจิทั้งสองคนนี้เนี่ยก็คือย้อนกลับไปในอดีตนะครับกลับไปในช่วงประถมและทำการเปลี่ยนแปลงนะครับอดีตที่มันเลวร้ายทั้งหมดเลยจึงทำให้ทุกคนนั้นก็สามารถรอดได้และเอาพวกตัวร้ายของเรื่องเนี่ยมาเป็นพรรคพวกของตนเองนะครับจึงก่อกำเนิดนะครับเป็นแก๊งโตมันเวอร์ชั่นใหม่ขึ้นมาวันนี้ก็เลยจะนำเสนอนะครับว่าแก๊งโตมันเวอร์ชั่นใหม่นี้มีใครกันบ้างแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้นะครับแบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าเชื่อว่าหลายท่านนั้นที่รับชมช่องผมมาหลายปีนะครับบางคนเนี่ยก็กำลังเข้ามหาลัยนะครับหรือกำลังทำงานอยู่อยากจะได้รถมือ2ดีๆราคาไม่แพงมั่นใจในคุณภาพวันนี้ผมมีสปอนเซอร์สนับสนุนก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครก็ประมูลได้มีรถมือ2มากกว่า 4,000 คันต่อเดือนซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีเริ่มต้นที่คนแรกนะครับสำหรับหัวหน้าแก๊งโตมันก็คือไมกี้นั่นเองก็สำหรับชุดสุดท้ายนะครับของแก๊งโตมันไมกี้นั้นก็เป็นหัวหน้าแก๊งนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีช่วงหนึ่งนะครับที่ตั้งแก๊งโตมันมาใหม่นะครับโดยมีทาเคมิจินั้นเป็นหัวหน้าแต่ในท้ายที่สุดนะครับเมื่อเกิดชุดสุดท้ายชุดที่มันแท้ๆจริงๆแล้วนะครับไมกี้นั้นก็ยังเป็นหัวหน้าแก๊งโตมันนะครับก็แน่นอนนะครับก็คงจะไม่มีใครที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับในการจะเป็นหัวหน้าแก๊งโตมันเทียบเท่ากับไมกี้มาตอนที่ตำแหน่งต่อไปก็คือรักษาการหัวหน้าหรือเอาง่ายๆนะครับตัวแทนหัวหน้าก็คือทาเคมิจิคือจริงๆแล้วเนี่ยทาเคมิจิจะนับว่าเป็นหัวหน้าคนหนึ่งของแก๊งโตมันก็ยังได้นะโดยหลังจากที่ทาเคมิจินั้นก็คือย้อนกลับมานะครับในอดีตสมัยที่ตัวเองนั้นเป็นประถมนะครับร่วมกับไมกี้ทั้งสองคนเนี่ยก็เลยร่วมมือกันต้องการจะสร้างแก๊งโตมันนะครับให้มายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับและทุกคนนั้นจะต้องอยู่เป็นพวกกันให้ได้คือรวบรวมอดีตแก๊งอดีตศัตรูของตนเองเนี่ยให้มาอยู่เป็นพรรคพวกกันจึงทำให้นะครับมันก็เป็นการสานต่อกันนะครับโดยร่วมมือกันของไมกี้กับทาเคมิจิโดยไมกี้นั้นจะเก่งด้านบู๊ส่วนทาเคมิจินั้นนะครับก็จะเป็นคนคอยวางแผนนะครับหรือเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากๆของไมกี้มาต่อที่คนต่อไปรองหัวหน้าแก๊งนะครับอย่างดราเคนนะครับแน่นอนดราเคนนั้นเก่งมากๆเลยและเป็นที่ไว้วางใจนะครับของไมกี้แล้วก็ทาเคมิจิมากๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นตำแหน่งเดิมของเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วที่มีแก๊งโตมันนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรมาต่อที่คนต่อไปสำหรับเสนาธิการอย่างคิสกิก็จริงๆแล้วเนี่ยไทม์ไลน์เดิมนะครับคิสกินั้นก็คือตัวต้มยำคนหนึ่งเลยของการ์ตูนโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับยอมทำทุกอย่างเพื่อหญิงนะครับแหมนี่มันติดหญิงเหลือเกินซึ่งคิสกินะครับในไทม์ไลน์ใหม่นี้นะครับก็ได้มาเป็นพรรคพวกแก๊งโตมันแล้ว ในฐานะเสนาธิการนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วคิสกิเป็นคนหนึ่งที่มันฉลาดมากๆเลยนะครับแต่ก็ใช้ไปนะครับแบบผิดที่ผิดทางนะครับแต่เมื่อมาอยู่แก๊งโตมันใหม่ครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะปรับปรุงนิสัยของตนเองแล้วนะครับก็เลยทำให้คิสกินั้นก็น่าจะเป็นกำลังสำคัญเลยของแก๊งโตมันชุดใหม่นี้มาต่อที่คนต่อไปตำแหน่งเสนาธิการเหมือนกันอย่างฮันมะนะครับฮันมะเนี่ยก่อนหน้านี้ทำลายเดิมเราจะเห็นว่าเขานั้นก็จะติดตามคิสกิโดยตลอดเลยนะครับเขานับถือคนอย่างคิสกิอันนี้ก็ไม่น่าแปลกน่าจะเหมือนเดิมนะครับก็คือนับถือในตัวของคิสกิแต่เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นคนดีแล้วจึงทำให้เล่ห์เหลี่ยมของฮันมะนั้นก็จะมีบทบาทที่สำคัญแน่นอนนะครับกับแก๊งโตมันนะครับคิสกิมีเล่ห์เหลี่ยมแค่ไหนฮันมะนั้นนะครับก็แทบไม่แตกต่างกันเลยมาต่อที่ส่วนต่อไปนะครับก็หัวหน้าหน่วยของแก๊งโตมันกันดีกว่านะครับโดยหัวหน้าหน่วยที่1นั้นก็จะเป็นบาจินะครับหากไทม์ไลน์เดิมบาจิก็คือจะเสียชีวิตไปใช่ไหมแต่ไทม์ไลน์ใหม่นี้นะครับบาจินั้นไม่เสียชีวิตนะครับก็แน่นอนได้รับความช่วยเหลือนะครับจากไมกี้และก็ทาเคมิจินะครับเมื่อไม่เกิดเรื่องทะเลาะกันแล้วบาจินั้นก็ไม่เสียชีวิตนะครับส่วนรองหัวหน้าหน่วยที่1นั้นก็ยังเป็นคนดีคนเดิมนะครับอย่างจิฟูยุนะครับซึ่งไทม์ไลน์เดิมเนี่ยจิฟูยุนั้นก็เป็นคู่หูกับทาเคมิจิใช่ไหมหลังจากที่บาจิตายไปแต่เชื่อว่านะครับในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยต่อให้เป็นไทม์ไลน์ใหม่นะครับจิฟูยุนั้นก็น่าจะเป็นคู่หูกับบาจิเหมือนเดิมและก็พ่วงด้วยนะครับเป็นคนที่ช่วยเหลือเป็นคู่หูกับทาเคมิจิด้วยก็นับได้ว่าเป็นตัวละครที่ขับเคลื่อนนะครับโตเกียวรีเวนเจอร์สำคัญมากๆเลยสำหรับจีฟูยุมาต่อที่หน่วยที่2นะครับอันนี้เหมือนเดิมเลยนะครับก็คือหัวหน้าหน่วยเป็นมิซึยะนะครับส่วนรองหัวหน้าหน่วยเป็นฮักไคคู่นี้เนี่ยผมไม่ต้องอธิบายเยอะแล้วกันนะครับเพราะว่าคู่นี้เนี่ยมันก็เป็น2คู่หูนะครับที่เหมือนจากไทม์ไลน์เดิมเลยแล้วก็มาต่อที่หน่วยที่3นะครับก็ยังเหมือนไทม์ไลน์เดิมนะครับหัวหน้าหน่วยนั้นก็คือปาจินรองหัวหน้าหน่วยนั้นนะครับก็คือเปยังซึ่งคำขวัญของ2คนนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับมีปาจินที่ไหนก็จะมีเปยังที่นั่นนะครับ2คนนี้เป็นโคตรคู่หูกันเลยนะครับก็ไม่แปลกนะที่จะยังเป็นคู่หูเหมือนเดิมนะครับในไทม์ไลน์ล่าสุดนี้มาต่อที่หน่วยที่4นะครับโดยหัวหน้าหน่วยในครั้งนี้เนี่ยก็คือคาสึโทระนะครับแน่นอนคาสึโทระในไทม์ไลน์นี้เนี่ยไม่ติดคุกนะครับก็เลยได้เป็นหัวหน้าหน่วยที่4นะซึ่งหัวหน้าหน่วยที่4นี้นะครับก็มีแค่คาสึโทระเพราะว่ารองหัวหน้าหน่วยนั้นนะครับไม่ได้มีการเปิดเผยว่าเป็นใครมาต่อที่หน่วยที่5นะครับอันนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะเพราะเดิมทีแล้วหัวหน้าหน่วยเนี่ยจะคือมุตโตใช่ไหมแต่อันนี้นะครับเป็นซันสึนะครับเป็นหัวหน้าหน่วยแทนที่นะครับแล้วก็มีน้องสาวของเขาอย่างเซนจูนะครับในการเป็นรองหัวหน้าหน่วยซึ่งถามเรื่องความแข็งแกร่งเนี่ยแกร่งมากเลยนะซันสึเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เก่งนะไม่ได้แบบว่ากากๆเลยหรือแม้กระทั่งเซนจูเคยเป็นอดีตหัวหน้าแก๊งมาก่อนนะครับไม่ใช่แก๊งโตมันนะแก๊งอื่นนะครับจึงทำให้2พี่น้องคู่นี้เป็นหัวหน้าหน่วยนะครับแล้วก็รองหัวหน้าหน่วยที่แข็งแกร่งจริงๆมาต่อที่หน่วยต่อไปหน่วยที่6นะครับโดยหัวหน้าหน่วยนั้นก็คือสไมลี่และแน่นอนนะครับ2พี่น้องเมื่อมีสไมลี่ก็ต้องมีแองกรีด้วยนะครับแองกรีนี่โคตรโหดเลยนะซึ่งเดิมทีแล้วพวกเขาเนี่ยจะอยู่หน่วยที่4นะแต่วันนี้เนี่ยก็ถูกขยับมาเป็นหน่วยที่6แทนแล้วก็มาต่อที่หน่วยที่7นะครับโดยจะมีหัวหน้าหน่วยนั้นก็คือชิบะไทจูนะครับซึ่งชิบะไทจูเป็นอดีตหัวหน้าแก๊งแบล็กดากอนรุ่นที่10ใช่ไหมแต่ไทม์ไลน์นี้เนี่ยก็ได้มาเป็นหัวหน้าหน่วยที่7นะครับซึ่งถ้าให้เดานะไม่น่าจะได้เป็นหัวหน้าแก๊งแบล็กดากอนรุ่นที่10ด้วยในไทม์ไลน์ใหม่ แต่ก็ไม่ได้มีการเปิดเผย ซึ่งก็มีเกร็ดเล็ก ๆ ด้วยนะครับสาเหตุนะครับที่ชิบะไทจูนั้นไม่มีแบบว่ารองหัวหน้าหน่วยที่ 7 เป็นเพราะว่าหากเขาตั้งไม่ว่าจะเป็นโคโค่หรืออิโนปี้นะครับในการเป็นรองหัวหน้าหน่วยที่ 7 2 คนนี้เนี่ยน่าจะทะเลาะกันนะครับก็เลยตัดปัญหาไม่ต้องมีไปหรอกนะครับรองหัวหน้าหน่วยที่ 7 แล้วก็มาต่อที่หน่วยที่8นะครับอย่างอิสนะนะครับอิสนะเนี่ยโอ้โหเป็นอีกหนึ่งคนที่เก่งแล้วก็แกร่งมากๆเลย คือฝีมือเนี่ยเทียบนะครับกับไมกี้เลยนะครับซึ่งไทม์ไลน์นี้เป็นคนดีนะโดยอิสนะนั้นเป็นหัวหน้าหน่วยนะครับส่วนทางด้านรองหัวหน้าหน่วยนั้นก็เป็นคาคุโจ ซึ่งเดิมทีพวกเนี่ยมันเก่งมากๆเลยนะครับมีแก๊งของตนเองนะครับเกือบเคยล้มแก๊งโตมันได้เลยด้วยซ้ำนะแต่ในไทม์ไลน์นี้ก็เป็นคนดีไงก็เลยนะครับอยู่แก๊งโตมันไปในฐานะหน่วยที่ 8 และจริงๆแล้วเนี่ยยังมีสมาชิกอีกนะครับเดี๋ยวไล่เรียงให้ทุกคนฟังกันเลยนะครับอย่างอยู่หน่วยที่ 7 นั้นก็จะมีโคโค่นะครับแล้วก็อินูปี้ก็อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้แหละครับว่าชิบะไทจูนั้นไม่แต่งตั้งรองหัวหน้าหน่วยเพราะเดี๋ยว 2 คนนี้จะทะเลาะกันนะครับก็เลยอยู่ในฐานะสมาชิกนะครับของหน่วยที่ 7 แทน แล้วก็มาต่อที่สมาชิกหน่วยที่8นะครับก็ไอเนี่ยเป็นพวกอดีตแก๊งเทนจิกุทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับมุโตหรือ 2 พี่น้องไฮทานินะครับอย่างรันแล้วก็รินโดนะครับ2คนนี้โคตรเฟี้ยวเลยนะครับแล้วก็จะมีโมจิแล้วก็มาดาราเมะนะครับอดีตหัวหน้าแก๊งแบ็กดราก้อนนะครับที่ในท้ายที่สุดนะครับก็มาเป็นสมาชิกหน่วยที่8นะครับของแก๊งโตมันนะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสมาชิกแก๊งโตมันชุดสุดท้ายในเรื่องนะครับก็แน่นอนนะครับหากใครที่ได้อ่านนะครับโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนจบนี้นะครับก็น่าจะพอรู้แหละครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับก็อย่างที่ผมอธิบายไปในช่วงต้นคลิป ก็ฝากทุกคนนั้นนะครับหากชื่นชอบให้ผมทำเกี่ยวกับโตเกียวรีเวนเจอร์คอมเมนต์มาเยอะๆเลยเพราะด้วยความที่ว่าช่วงนี้นี่มีอนิเมะมาใช่ไหมก็จะทำเนื้อหาสลับกันให้ทุกคนนั้นนะครับได้รู้นะครับหรือเป็นการพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับโตเกียวรีเวนเจอร์ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นแต่วันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ